มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นาตาลีเผยภาพสุดเศร้า แต่งกายมิดชิดเพื่ออุ้มลูกสาวเพียง 15 นาที คลอดลูกได้เพียงไม่กี่วันนะคะ นาตาลีก็ต้องแยกจากลูกไปกักตัว เพื่อรอดูอาการนะคะ หลังสามีก็คือ ฟลุ๊คเกริกพล มัสยวานิชที่ตรวจเจอโควิด -19 ล่าสุดค่ะคุณแม่ลีนะคะ ได้โพสต์ภาพขณะที่สวมชุด PPE อุ้มลูกน้อยหลังจากไม่ได้เจอกันมา1วัน โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่ากำลังใจของแม่ ดีใจมากหลังจากไม่เจอกันมาเป็นวัน วันนี้ได้เจอได้อุ้มเป็นเวลา 15 นาทีที่มีค่ามาก ได้วิดีโอคอลให้พ่อเห็นหน้าหนูด้วย ขอให้พ่อไม่เป็นอะไรมาก ตราบใดที่ผลยังเป็นลบทั้งคู่ แม่จะมาเจอหนูได้ วันละนิดก็ยังดี ขอให้ตรวจครั้งต่อไป เป็นลบด้วยเถอะ หนูจะได้ปลอดภัย และแม่จะได้มาเจอหนูได้อีก หนึ่งความรู้ที่อยากจะแชร์ก็คือน้ำนมต่อให้แม่เป็นโควิด -19 ก็สามารถเอาให้ลูกดื่มได้นะคะ น้ำนมของแม่มีประโยชน์ จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูก ปั๊มเก็บไว้ให้ลูก ส่งให้ลูกทานนะคะ คุณพยาบาลบอกว่าหนูทานเก่งมากๆ เป็นพลังให้แม่ต้องกิน ต้องแข็งแรงเยอะๆ จะได้มีน้ำนมให้หนูนะ ทุกอย่างอยู่ในความดูแลของคุณหมอนะคะ ต่อให้ผลเป็นลบทั้งคู่ ก็ต้องใส่ชุดมิดชิดรัดกุม ป้องกันปลอดภัยที่สุด และก็จำกัดเวลาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ